สวัสดีครับ สุรัตน์ พงษ์สุพรรณครับ เป็น founder ของบริษัท Greenbox Design ครับ Greenbox Design ก่อตั้งมาทั้งหมด 15 ปีนะครับ จริงๆ เราไม่ได้จำกัดความว่าเราจะออกแบบงานประเภทใดประเภทหนึ่งเป็นพิเศษครับ เพียงแต่ว่าเราได้รับความไว้วางใจให้ออกแบบอาคารที่เป็น private residence เนี่ยซะส่วนใหญ่นะครับ จริงแล้วพื้นฐานผมเนี่ยจบ landscape มานะครับ แต่ว่าได้รับเกียรติให้เป็นภาคีสถาปนิกพิเศษ เราก็เลยมีวิธีการออกแบบเนี่ยทั้งภายนอกภายในเนี่ยไปในทิศทางเดียวกัน รวมไปถึงเรามี in-house ที่เป็น interior designer เนี่ยที่ทำงาน collaborate ด้วยกันมาตลอดครับ The Waterfall House นะครับจริงๆ เรื่องเสียงของน้ำตกเนี่ยที่เรามาตั้งชื่อบ้านเนี่ยเป็นแค่criteria หนึ่งในงานออกแบบเท่านั้นเอง จริงๆ แล้วมันมีสิ่งที่เราให้criteria ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับทั้งเรื่องของบริบทนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านที่เหนือของบ้านเนี่ยติดกับอพาร์ตเมนต์4ชั้น ระเบียงเขาได้สามารถมองเราได้เต็มๆเลย ส่วนที่ดินฝั่งด้านซ้ายมือทางด้านทิศใต้เนี่ยเป็นบ้านเก่าที่มีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ ซึ่งเราก็concern ว่าอนาคตผังเมืองแถวนี้จะเปลี่ยนแล้วจะเกิดอาคารสูงขึ้นได้ เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามที่เป็นโรงเรียนช่างฝีมือทหารที่เขามีการสวนสนามกันตั้งแต่เช้า แล้วก็บ้านหลังนี้ความคุ้นชินเขาเคยอยู่เพนท์เฮาส์ชั้นที่ 7 เขาก็จะมีความยึดโยงกับบริบทของเมืองอยู่ สามารถมองวิวไปเห็นแบบทั่วๆเมืองได้ บริบทพวกนี้ครับมันทำให้เราต้องเลือกว่าเราจะปิดกั้นอะไรแล้วเราจะเปิดมุมมองแบบไหนนะครับแล้วก็พยายามคาดคะเนและปิดกั้นในส่วนที่ไม่พึงประสงค์ ไม่ให้เกิดการรบกวนซึ่งกันและกันทั้งเราก็ไม่รบกวนเขาเขาก็ไม่รบกวนเรานะครับงั้นบ้านหลังนี้มันจะไม่ได้ออกแบบมาในลักษณะที่เป็น courtyard หรือบ้าน 2 ชั้นทั่วๆไป เราต้องเอาความคุ้นชินหรือประสบการณ์ที่เขายังมีอยู่ครับเข้ามาใช้บ้านหลังนี้มันก็เลยกลายเป็นบ้านแนวตั้งนะครับคือบ้านหลังนี้พื้นที่โดยรวมเนี่ยมันประมาณ 140 ตารางวา มันไม่ใช่พื้นที่ที่มันใหญ่มากนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันที่ต้องการค่อนข้างเยอะ แล้วก็ด้วยความที่เจนรุ่นลูกเนี่ยเขาโตกันหมดแล้ว เขาจะต้องการความเป็นส่วนตัวกันพอสมควร ฉะนั้นบ้านเนี่ยมันก็เลยถูกคิดโดยแนวคิดว่ามันจะต้อง stack ขึ้นไปเป็นชั้นๆ ชั้นของใครของมัน ชั้นหนึ่งเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นส่วนที่ค่อนข้าง formal เป็นพื้นที่รับแขกเสียงดังปาร์ตี้อะไรเงี้ย ส่วนชั้น 2 ขึ้นไปเนี่ยเป็นส่วนที่เป็น family room เป็นห้องนอนพ่อแม่ ส่วนชั้น3นี่เป็นห้องนอนลูกๆนะครับ เสียงน้ำตกอะครับ สิ่งที่เราตั้งใจครับมันคือการแก้ปัญหาปัญหาจากภายนอกและปัญหาจากภายใน ปัญหาจากภายนอกเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่การ research พื้นที่นะครับว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างพลุกพล่าน มีมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามบ้านเลยเนี่ยก็เป็นโรงเรียนช่างฝีมือทหารฉะนั้นมันจะมีเรื่องเสียงจากภายนอกเข้ามารบกวนภายในบ้านเนี่ยพอสมควร ส่วนเรื่องภายในบ้านนะครับด้วยความที่เจนรุ่นลูกเนี่ยก็มีสังคม คุณพ่อคุณแม่ก็มีสังคมของเขาฉะนั้นบ้านหลังนี้จะมีความเป็นพื้นที่รับแขกสำหรับหลาย ๆ คนพอสมควรฉะนั้นเราต้องการเสียงสักอย่างหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะ blend เสียงทุกอย่างเนี่ยให้มัน smooth ขึ้นไม่ว่าจะเสียงจากภายนอก หรือว่าเสียงจากภายในที่มันจะเกิดขึ้น ก็เลยได้solution ว่าเสียงที่ว่าเนี่ยมันควรจะเป็นเสียงน้ำตกที่เราใช้ประโยชน์จากฟังก์ชันที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยคือสระว่ายน้ำระบบ overflow เนี่ยเรายกขึ้นไปบริเวณชั้น2เนี่ยเพื่อให้น้ำตกเนี่ยมันไหลลงมา จากชั้น 2 ลงมาชั้น 1 นะครับ มันก็เลยเกิดน้ำตกที่มีความสูง 4 เมตรโดยปริยาย เราไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยครับ คือเราแค่ยกฟังก์ชันขึ้นไปเฉยพอฟังก์ชันสระว่ายน้ำอยู่ข้างบนแล้วเนี่ย แล้วเกิดผืนผนัง overflow ของสระว่ายน้ำเราก็ต้องคิดต่อว่าเราทำยังไงเราถึงจะได้เอฟเฟกของคำว่าน้ำตกให้มันเคลียร์ที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบแนวผนังให้มันลาดเอียงเล็กน้อย การใช้ material ที่ทำให้เกิดการกระจายตัวของน้ำทำให้เราได้ยินเสียงของน้ำตกเนี่ยได้อย่างจริงจัง ตอนแรกเราคาดเดาไม่ได้นะครับว่าไอเสียงน้ำตกที่เราตั้งใจเนี่ยมันจะดังขนาดไหน มันจะดังเพียงพอเพื่อที่แก้ปัญหาไหมหรือว่ามันจะดังเกินไปจนรบกวนเพื่อนบ้านไหมอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องคาดเดาล้วนๆจนกว่างานออกแบบมันเกิดขึ้นจริง แต่ว่าไอตอนที่เราพยายามคิดเนี่ยว่าจะทำยังไงให้มันเกิดเสียง white noise ได้เนี่ยมันคือการที่เราเลือก material โดยการใช้สันหินกาบที่เป็นแนวตั้งนะครับมันทำให้แบบไอตัวน้ำที่มันไหลลงมาจากด้านบนเนี่ยมันแตกกระจายตัวลงมาถึงข้างล่างเนี่ยมันก็กลายเป็นการสาดกระเซ็นของน้ำนะครับมันก็เลยเกิดเสียงเหมือน white noise มันไม่เป็นเสียงที่ดังจนรบกวนเพื่อนบ้าน หรือว่ามันก็ไม่ได้เบาจนเกินไปจนไม่สามารถแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ แล้วปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าหน้าบ้านจะจอแจขนาดไหนเวลาที่เดินเข้าบ้านมาเสียงทุกอย่างเนี่ยมันจะเริ่ม fade ออกไป แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตกทำให้วิธีการเข้าถึงบ้านเนี่ยมันค่อนข้างมีสุนทรียภาพครับ ต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้เราทำงานร่วมกับเจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของบ้านทำ interior บ้านหลังนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีการทำงานร่วมกันตลอดเวลา ทั้งเรื่องของ detail ทั้งเรื่องของการเลือกวัสดุต่างๆ ซึ่งจริงๆผมต้องบอกว่าเรื่องของเสียงเนี่ยมันไม่ใช่ priority ด้วยซ้ำไป มันไม่ใช่สิ่งที่เราไปคุยกับลูกค้าตั้งแต่แรก เราไปคุยเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของฟังก์ชัน เรื่องของปัญหาโดยรวมของมุมมองของพื้นที่ต่างๆนะครับแต่พอแบบไอ้เสียงน้ำตกที่มันเกิดขึ้นจริงๆผมว่ามันเกินความคาดหมายของทุกคนรวมถึงเราเองด้วยนะครับ เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเสียงมันจะพอดิบพอดีได้ขนาดนี้ ผมว่าทุกคนก็ appreciate กับผนังน้ำตกนี้พอสมควร ผมว่าเรื่องของเสียงครับ คือบางทีเราใช้ต้นทุนจาก architecture แบบเดิม เราก็ค้นหามันให้ได้ครับว่าแบบเออเสียงมันเกิดขึ้นจากอะไรอย่างบ้านหลังนี้เราก็ใช้ประโยชน์จากการ overflow ของสระว่ายน้ำนี่แหละ ที่เราไม่ต้องเพิ่มต้นทุนอะไรเลย ยังไงน้ำมันก็ต้องล้นแล้วลงไปบำบัดอยู่แล้วนะครับเราแค่เลือกตำแหน่งแล้วก็เลือกวัสดุให้เหมาะสมแค่นั้นเอง อย่างที่ผมบอกว่าเสียงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไป add on อะไรมากมายครับ เสียงเด็กวิ่งเล่นกันในบ้านอย่างเงี้ยแล้วมันไหลสร้างบรรยากาศไปทั้งบ้านนี่ผมว่าอันนี้มันก็เกิดเสียงที่มันเกิดขึ้นจากผู้อยู่อาศัยสถาปนิกเพียงแค่ provide ว่าไอ้พื้นที่เสียงแบบนี้มันจะเดินทางไปสู่ฟังก์ชันต่างๆ ให้บ้านเนี่ยมันมีบรรยากาศของคนอยู่อาศัยได้ยังไง ทุกคนที่อยู่ในบ้านมันมีบรรยากาศนึกออกไหมครับโดยที่ไม่ต้องมีเสียงสระว่ายน้ำเสียงน้ำตกเสียงอะไรเลย